ครับผมวันนี้ช่องเกมพาเพลิน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาทำการเปิดกล่อง สินค้านะครับ ที่เราไปซื้อมาคือ นี่นะครับ ชนะพลมันเป็น กล่องเมล็ดพันธุ์ผักสลัดนะครับดูซิว่าข้างในจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยทุกคนพอแกะมาข้างในก็ประมาณนี้นะครับ ผมทำการแกะแล้วรอบนึงก็สิ่งแรกที่เจอก็เป็นคู่มือนะครับ เราไม่อ่านนะครับโยนทิ้ง ก็ประมาณนี้เลย ผมสั่งมาประมาณ5อย่างนะครับ มี นี่นะครับอย่างที่หนึ่ง เป็น cos นะครับ butterhead นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าขออภัยด้วย butterhead มีชื่อภาษาไทยอยู่ butterhead นะครับ แล้วก็เป็นผักกาดแก้ว1นะครับ อันที่3แล้วก็ สิ่งที่เราขาดไปไม่ได้ก็คือ green oak กับ red oak นะครับ ผมก็สั่งมา2อย่างเหมือนกัน ก็ประมาณนี้เลย ผักที่เราจะมา ทำการรีวิววันนี้ก็ อย่างแรกก็ผักกาดแก้วนะครับ ข้างในมันก็เม็ดก็จะสีดำๆประมาณนี้เลย ครับ อย่างต่อไปก็เป็นคอสนะครับ คอสก็ประมาณนี้ ที่เราข้างในเม็ดคอสนะครับ ก็จะเป็นสีออกขาวๆนะครับ เหมือน เขาเรียกไงดี เมล็ดทานตะวันนะครับ ประมาณนี้ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าครับ ประมาณนี้เลย Butterhead นะครับ butterhead ก็สีเหมือนเมื่อกี้เลยขาวๆเหมือนกัน แต่ผลผลิตออกมาจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ butterhead นี่จะเป็นแบบ ช่อคล้ายๆเหมือนกะหล่ำขาวกะหล่ำปีอะไรเหมือน Red Oak นะครับ ประมาณนี้เลย ข้างในก็เป็นสีเหมือนเมื่อกี้อีกแล้วนะครับ สีขาวๆครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็น Red Oak จริงหรือเปล่าแม่งเหมือนกัน 3อย่างเมื่อกี้แม่งเหมือนกันชิบหายนะครับ เม็ดมัน ก็ เวลาเขาบรรจุภัณฑ์มาเขาก็รู้นะว่าเป็นไงน่าจะว่ามาจากพ่อแม่พันธุ์ที่คุณภาพดีครับ แต่แค่สีเม็ดคล้ายกัน ส่วน Green Oak นะครับ Green Oak ก็ประมาณนี้สีดำๆ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับบางคนที่ถามว่าคลิปนี้ทำเพื่ออะไรก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือ ผมอยากปลูกผักไว้กินเองที่บ้านนะครับ แล้วก็อยากทำแบบปลูกผักสลัดขายเอานะครับ ก็เลยไปศึกษาข้อมูลมาแล้วก็ มาลองปลูกลองทำนะครับ ซึ่ง จากเมื่อกี้นะครับต้นคลิปที่ผมว่าไม่อ่านสุดท้ายก็ต้องอ่านอยู่ดีขั้นตอนวิธีการนะก็ มันก็ไม่เชิงว่าแบบในตำราใน คู่มือนี่จะไม่ดีนะครับ เราก็ไปหาศึกษาจากที่อื่นได้นะครับ แบบในอินเทอร์เน็ตพวก YouTube เขามีสอนวิธีการเพาะนะครับ แต่นี่มันเป็นเบื้องต้นเฉยๆครับในการดูแลและการปลูก ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็เมื่อ 5 วันก่อนนะครับ ผมก็ทำการทดลองปลูกไปนะครับ ก็พอมีอะไรให้มาดูหน่อยก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ที่พามาชม นี่ขึ้นมาบ้างนะครับ นิดนึงที่ผมปลูกมาพวก Green Oak Butterhead พวกผักกาดแก้ว แล้วก็ Red Oak อะไรพวกนั้น คอสอะไรก็เริ่มงอกแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย วิธีเพาะก็ง่ายๆนะครับ เอากระดาษทิชชู่เปียกน้ำมานะครับ มาพรมน้ำ ไปจุ่มน้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มารองไว้เป็นฐานแม่พิมพ์แม่แบบนะครับ แล้วก็เอาเม็ดผักที่เราต้องการเพาะมาใส่นะครับ แล้วก็วางพับประกบกันอีกรอบนะครับ ประมาณนี้ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดนะครับ แดดมันสะท้อน มันตอนถ่ายนี่ประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ร้อนหน่อย พวกนี้ก็เริ่มโตขึ้นนะครับ แต่ก็ลองปล่อยไว้สักอีกวันสองวัน เพราะส่วนใหญ่เม็ดยังออกไม่ค่อยเยอะนะครับ มันก็ออกแค่นี้อยู่ แค่สามสี่ต้น เวลารดน้ำก็ไม่ต้องรดเยอะนะครับ แค่พรมน้ำให้มันพอชื้นพอละ พวกนี้ก็เป็นต้นอ่อนอยู่ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวรากมันเน่า ก็อันนี้ก็เป็นผลผลิตที่การเพาะที่ดูน่าพึงพอใจสุดนะครับ ประมาณนี้เลย ขึ้นเยอะอยู่ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการเอาไปลงดินนะครับ หรือไม่ก็ปลูกแบบไม่ใช่ดินนะครับ ปลูกแบบน้ำแบบ ยังไง ศัพท์มันยาวเกินนะ ลืม ไฮโดรโปนิกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไฮโดร ผิดหรือจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ มันเป็นการปลูกพืชแบบไม่อาศัยดินนะครับ อาศัยแค่น้ำ แล้วก็ภาชนะในการปลูกนะครับ ให้พืชแบบ ยังไง โตไวขึ้น ผลผลิตก็อาจจะแบบดีขึ้นนะครับ ประหยัดพื้นที่ได้ด้วย ปลูกในขวดน้ำนะครับ แล้วก็ให้รากมันดูดซึมน้ำโดยตรงเลยครับ ไม่ต้องผ่านดินนะครับ แล้วก็สารอาหารก็เอาง่ายๆคือ มันจะใช้ปุ๋ยอะไรสักอย่างนะครับ มันชื่อปุ๋ย AB นะครับ มันจะเป็นปุ๋ยแบบน้ำกับปุ๋ยแบบเป็นผงนะครับ เอาไว้ใส่ให้มันเป็นสารอาหารของตัวพืชนะครับ ก็ประมาณนี้เลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ขอทำการจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ อาทิตย์นี้ก็ไม่ได้ลงไปบ้านนะครับ เดี๋ยวรถดัทสันก็อยู่อู่อยู่ เดี๋ยวก็ว่างๆเดี๋ยวก็จะพาชมไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แม่ฮ่องสอนมาเรียนอยู่ ถ้ามีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับผักสลัดก็จะมาทำคลิปอัปเดตเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะละ ไปเลย ไปจริงๆละ